โรงเรียนมัธยมเก่าแก่แห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในป่าชานเมือง ผู้คนเรียกมันว่า โรงเรียนวชิรานุกูล ที่นี่เคยเป็นคอนเวนต์มาก่อนในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ตัวอาคารยังคงความเก่าแก่ไว้ครบทุกประการ ตั้งแต่กำแพงอิฐสีหม่น เสียงกระดิ่งโบราณ ยันสระว่ายน้ำด้านหลังอาคารเรียน ซึ่งปัจจุบันไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ครูเก่าเล่าว่า แต่ก่อนสระนี้เคยเป็นที่ฝึกว่ายน้ำของนักเรียนหญิง แต่หลังเกิดเหตุการณ์บางอย่างเมื่อ 30 ปีก่อน ทางโรงเรียนก็สั่งปิดสระทันที ไม่มีใครพูดถึงเหตุการณ์นั้นอีกเลย แม้แต่ครูที่อยู่มาตั้งแต่สมัยนั้น ก็เอาแต่เงียบเหมือนถูกสั่งห้าม แต่เรื่องเล่าก็ยังคงอยู่ หลัง5 โมงเย็นห้ามเดินผ่านสระ ถ้าเงาสะท้อนในน้ำไม่เหมือนกับที่เห็นบนบก จงวิ่งหนี ต้นปีการศึกษาใหม่ โรงเรียนมีการปรับปรุงหลายส่วน รวมถึงประกาศฟื้นฟูสระว่ายน้ำที่ถูกทิ้งร้างนานกว่า 30 ปี คณาจารย์บอกว่าต้องการใช้สระในการฝึกทักษะว่ายน้ำและได้งบประมาณมาสนับสนุน นักเรียนหลายคนตื่นเต้น แต่ก็มีบางคนที่เริ่มได้ยินเสียงกระซิบกลางคืน เสียงที่ลอยมาจากทิศทางของสระน้ำ ช่วย ด้วย มันหนาวเหลือเกิน ลงมาสิ อยู่เป็นเพื่อนหน่อย กลุ่มนักเรียนปี 5 แผนวิทย์คณิต ได้แก่ เหมย ตูน กัน และฟ้า เป็นกลุ่มที่มักชอบลองของ พวกเขาแอบเข้าไปในเขตหวงห้าม หลังเลิกเรียน เพื่อถ่ายคลิปลง TikTok โดยเฉพาะสระว่ายน้ำเก่าที่เริ่มซ่อมบำรุง แต่ยังไม่มีใครเข้าไปใช้ คืนหนึ่ง พวกเขานัดกันไปลอบเข้ามาที่สระพร้อมกับไฟฉายและกล้องถ่ายคลิป น้ำในสระนิ่งสนิท แม้ไม่มีลมพัด แต่ผิวน้ำกลับสั่นไหว ราวกับมีบางอย่างว่ายอยู่ข้างใต้ ฟ้าเป็นคนแรกที่พูดขึ้นว่า ทุกคนเห็นไหม ใต้น้ำมันมีอะไรเหมือนเงาคนอยู่ แต่เมื่อทุกคนมองตามไปก็ไม่เห็นอะไร มุกเหรอ ฟ้าอย่าหลอกกันสิ กันพูดพลางหัวเราะ เปล่า ฉันเห็นจริง ๆ มันจ้องฉันอยู่ จู่ๆไฟฉายของตูนก็ดับลง เสียงจ๋อมดังขึ้นเบาๆ เหมือนมีคนกระโดดลงสระ เฮ้ย ใครวะ ตูนตะโกน แต่ไม่มีใครตอบ หลังจากวันนั้น เหมยสังเกตเห็นรอยมือเปียกน้ำบนโต๊ะเรียนของตัวเอง ทั้งที่เธอไม่ได้โดนน้ำเลย ฟ้าเริ่มละเมอทุกคืน ตื่นขึ้นมาด้วยเสียงร้องไห้ แล้วพูดคำเดิมซ้ำๆ เด็กคนนั้นยังอยู่ที่ก้นสระ ตายแล้วยังไม่ไปไหนเลย คืนหนึ่ง ฟ้ากรีดร้องกลางหอพัก ตะโกนว่าเห็นเด็กผู้หญิงผมยาว เดินเปียกโชกเข้ามานั่งข้างเตียง แต่เมื่อครูเวรมาก็ไม่พบอะไรนอกจากรอยน้ำเป็นทางยาวบนพื้น เหมยเริ่มค้นหาข้อมูลจากหอสมุดเก่า จนเจอบันทึกโบราณของครูใหญ่เมื่อ 30 ปีก่อน ในนั้นเขียนไว้ว่า มีนักเรียนหญิงจมน้ำตายที่สระเรียนว่ายน้ำ ไม่มีใครเห็นตอนเธอจมหายไป ร่างของเธอถูกพบหลังจากนั้น3 วัน ร่างบวมเปื่อยจนจำหน้าไม่ได้ มีรอยเล็บจิกผนังสระเหมือนพยายามจะปีนขึ้นมา แต่ที่เลวร้ายที่สุด ไม่มีใครรู้ว่า เพราะอะไรเธอถึงลงไปในน้ำทั้งที่เธอว่ายน้ำไม่เป็นเลยด้วยซ้ำ ชื่อของเธอคือนวล คืนนั้นเหมยฝันเห็นนวลกำลังยืนอยู่ขอบสระน้ำหยดจากชุดนักเรียนสีขาวขุ่นลงสู่พื้น นวลพูดว่า ช่วยฉันด้วย บอกความจริงกับทุกคน เมื่อเหมยตื่นขึ้น เธอพบว่าตูนหายไปจากห้อง และโทรศัพท์ของตูนส่งคลิปสดที่สระว่ายน้ำ ในคลิปเห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่ง ดึงขาของตูนลงไปใต้น้ำอย่างชัดเจน และกล้องก็จมหายไปพร้อมเสียงกรีดร้อง เธอกับกันรีบแจ้งครูแต่ไม่มีใครเชื่อ สุดท้ายทั้งสองคนกลับไปที่สระด้วยตนเอง และพบน้ำในสระกลายเป็นสีดำ กลิ่นเน่าเหม็นโชยออกมา ข้างสระมีรอยลากน้ำเปียกยาวจากขอบสระไปถึงป่าหลังโรงเรียน ตามด้วยรอยเท้าเล็กๆ เหมือนของเด็กผู้หญิงที่เดินด้วยเท้าเปล่า สัปดาห์ต่อมาโรงเรียนประกาศปิดสระว่ายน้ำอีกครั้ง ตูนหายตัวไปไร้ร่องรอย ฟ้าเข้าโรงพยาบาลจิตเวชหลังพยายามจมน้ำตัวเองในห้องน้ำหอพัก กันเริ่มพูดคนเดียวและเดินไปที่ขอบสระทุกคืน ส่วนเหมยย้ายโรงเรียนไปต่างจังหวัด แต่เธอก็ยังคงได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ กลางดึก เสียงที่มาจากห้องน้ำของบ้านเธอเอง อยู่กับฉันก่อน แค่คืนเดียวก็ยังดี เวลาผ่านไป3 เดือน หลังเหตุการณ์สยองในโรงเรียนวชิรานุกูล ข่าวเรื่องนักเรียนหายตัวไปถูกกลบเกลื่อนอย่างรวดเร็ว ตำรวจลงพื้นที่เพียงไม่กี่วันก่อนสรุปว่าอาจเป็นการหนีออกจากบ้าน เหมยพยายามเริ่มต้นชีวิตใหม่ในโรงเรียนต่างจังหวัด แต่ฝันร้ายยังคงตามเธอทุกคืน ในฝันเธออยู่ใต้น้ำท่ามกลางความมืดสนิท มือเย็นเฉียบจำนวนมาก คว้าเธอจากทุกทิศทาง เสียงกระซิบวนซ้ำๆ ยังไม่ครบ ยังไม่พอ อย่าไป เกิดข่าวคราวแปลกประหลาดที่โรงเรียนวชิรานุกูลอีกครั้ง ครูฝึกว่ายน้ำคนใหม่ ถูกพบจมน้ำเสียชีวิตในสระทั้งที่ไม่มีใครอนุญาตให้ใช้ กล้องวงจรปิดเผยภาพหลอนในคืนเกิดเหตุ เงาของชายผู้ตายยืนอยู่ที่ขอบสระ แต่ในเงานั้นกลับมีเงาอีกคนยืนอยู่ข้างหลัง แม้ในภาพจริงเขาจะยืนอยู่คนเดียว เงานั้นยิ้มกว้าง และในภาพสุดท้ายกล้องจับภาพเงาลงไปในน้ำ แต่ตัวคนกลับยังยืนอยู่นิ่ง ๆ จากนั้นเขาก็เดินก้าวไปข้างหน้า เหมือนมีบางอย่างลากลงไปเอง เหมยเริ่มได้รับข้อความลึกลับจากเบอร์ที่ไม่ระบุชื่อ ฟ้ากลับมาแล้ว แต่เธอไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป มาช่วยพวกเราด้วยก่อนจะสายเกินไป เหมยติดต่อกลับไปที่โรงเรียนเก่า จนได้พบกับแม่บ้านสี คนทำความสะอาดอาคารเรียนเก่าที่ยังจำเธอได้ แม่บ้านสีพูดเสียงเบา ฟ้ากลับมาเมื่อเดือนที่แล้วจ้ะ หน้าตาเหมือนเดิม แต่ไม่มีใครกล้าคุยกับเธอเลย ทำไมเหรอคะ แม่บ้านยื่นโทรศัพท์มาให้ดู ภาพกล้องวงจรปิด ภาพจากหอพักหิน ฟ้ายืนอยู่หน้ากระจกในห้องน้ำเวลาตี 3เธอไม่ขยับตลอด2 ชั่วโมง แต่ในกระจกร่างของเธอขยับเอง ยิ้มเอง หันหน้ามา จ้องกล้องด้วยดวงตาเบิกโพลง เหมยตัดสินใจกลับไปที่โรงเรียนเพื่อไขความจริง เธอพบกับกัน ซึ่งตอนนี้ดูเหม่อลอยไม่ค่อยพูด กันบอกว่า มันไม่ใช่แค่ผี มันคือบางอย่างที่อยู่ในน้ำมาตั้งแต่แรก ไม่มีใครรู้ มันหลอกให้เราเข้าไป มันต้องการร่าง ทั้งคู่เดินกลับไปที่สระว่ายน้ำในเวลากลางคืน น้ำในสระดูนิ่งผิดปกติ ราวกับเป็นแผ่นกระจกสีดำ เหมยมองลงไปเห็นเงาตัวเอง แต่ในเงานั้นเธอกำลังร้องไห้ ทั้งที่ตัวจริงยืนหน้านิ่ง การพึมพำเบาๆ ถ้าเห็นเงาไม่เหมือน มันหมายความว่ามันพร้อมแล้ว ทั้งสองคนบุกเข้าไปในห้องเก็บเอกสารเก่าที่ใต้ดินของอาคารคอนแวนต์ พวกเขาพบจดหมายเขียนด้วยลายมือซีดจางจากแม่ชีคนหนึ่ง ในนั้นระบุว่า นวลไม่ได้จมน้ำเพราะอุบัติเหตุ เด็กคนนั้นถูกใช้เป็นเครื่องบูชาให้บางสิ่งในสระ มีตำนานว่าที่ใต้สระมีศาลบูชาวิญญาณเงา วิญญาณเงาคือสิ่งที่อาศัยเงาสะท้อนเพื่อเข้าสิงคน ทุกครั้งที่คนจมน้ำวิญญาณเงาจะได้ร่างใหม่ เมื่อครบ7ร่าง มันจะขึ้นมาอยู่บนบกตลอดไป การพึมพำ ตูนหายไปแล้ว ฟ้าเปลี่ยนไปแล้ว ครูฝึกตายไปอีก นั่น3ตอนนี้มันกำลังจะเอาเธอเป็นคนที่4ฟ้าปรากฏตัวอีกครั้งในคืนฝนตกหนัก เธอเดินไปยังสระน้ำ เปลือยเท้า สวมชุดนักเรียนเปียกโชก และยิ้มกว้าง พวกเธอมาแล้ว ดีมาก พิธีจะเสร็จในคืนนี้ ฝาหยิบตุ๊กตาดินเหนียวออกมา หน้าตาคล้ายกับเหมยอย่างน่ากลัว แล้วค่อยๆ กดมันลงในน้ำ ทันใดนั้นเหมยรู้สึกว่าหายใจไม่ออกแม้ยืนอยู่บนพื้น มือเย็นเฉียบจับที่ข้อเท้าเธอแล้วดึงลงไปใต้สระอีกครั้ง ใต้ผิวน้ำคือเมืองแห่งเงา ทุกคนที่ตายไปยังคงยืนอยู่ที่ก้นสระเปลือยเท้า ตาโบ ผิวซีดเหมือนศพ พวกเขาร้องว่าช่วยฉันด้วย แต่ก็ยื่นมือมาคว้าเหมย พร้อมกับเสียงสะท้อนของเงาที่กรีดร้อง เช้าวันถัดมาโรงเรียนปิดอีกครั้ง ตำรวจพบกล้องถ่ายวิดีโอที่ริมสระ ในคลิปเหมยยืนอยู่ริมน้ำและยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ แต่ในเงาสะท้อนของเธอ เหมยกลับยืนหันหลังให้กล้อง ไม่มีใครพบตัวเหมยอีก